สวัสดีครับ สวัสดีแฟนฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มาตัดเกรดทัพช้างศึกนะครับ นัดที่ชนะสิงคโปร์ไป สองประตูต่อศูนย์นะครับ เข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งของสาย เอ นะครับ ตัดเกรดทีมชาติไทยเกมเชือดสิงคโปร์ในศึกเอเอฟเอฟซูซูกิคัพนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มการเล่นสุดยอดทุกคนครับ เล่นดีมากทุกคนนะครับ ผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ สองศูนย์ นะครับศิวรักษ์เทพดุนูนครับ แปดจุดห้า ครับ มีจังหวะโชว์เซฟสวยๆให้เห็นหลายครั้งครับ ไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับในเกมนี้ครับ คนต่อมาก็สุริยาสิงห์มุยนะครับ เจ็ดคะแนนครับ โดนคู่แข่งเตะใส่ตั้งแต่ต้นเกมครับ แต่ว่าใจยังสู้ครับ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับสำหรับเกมเมื่อคืนนะครับ คนต่อมาครับเอเลียสดอเลาะเก้าคะแนนครับมีความนิ่งในเกมรับแล้วก็ทำประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยขึ้นนำสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเล่นดีมากเลยทีเดียวครับสำหรับเอเลสดอเลาะครับคนต่อมาปวีตันตะเตมีครับเก้าคะแนนครับสกัดบอลเฉียบขาดเกือบทำประตูได้ด้วยครับในเกมนี้ครับแต่ว่าโดนเซฟไปได้ครับคนต่อมาครับคริสตองโดนครับ หกจุดห้า ครับสำหรับคริสตองโดเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนการเปิดบอลแล้วก็เพราะยังทำไม่ค่อยดีนักนะครับมีจังหวะขาดขาดเกินเกินอยู่เยอะนะครับสำหรับคริสตองโดครับแต่สภาพโดยรวมก็เอาตัวรอดได้ครับได้ไป หกจุดห้า นะครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ เจ็ดจุดห้า ครับบูในแดนกลางได้อย่างดุดันเลยทีเดียวครับน่าจะมีสกอร์แต่ว่ายิงเบาเกินไปครับในจังหวะยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับคนต่อมาก็บดินทร์ปาลานะครับเจ็ดคะแนนครับเป็นคนที่ซัดฟรีคิกก่อนนำมาซึ่งประตูนำนะครับในจังหวะ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่มีจังหวะจ่ายบอลผิดพลาดจนทีมเกือบเสียประตูอีกด้วยนะครับแต่ว่าโดยรวมก็เล่นดีครับเอาตัวรอดคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับคนต่อมาปฐมพลนะครับเจริญรัตนาภิรมย์นะครับ หกจุดห้า ครับเกมนี้ไม่ค่อยวูบวาบเท่าไหร่นักครับไม่มีทีเด็ดที่ขาดมากนักครับเอาไป หกจุดห้า ครับส่วนส่วนคนที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งของทีมชาติไทยนะครับวีระเทพป้อมพันธ์นะครับเอาไป เก้าจุดห้า นะครับแจ้งเกิดในทีมชาติอย่างเต็มตัวสำหรับมิดฟิลด์จากเมืองทองยูไนเต็ดครับคอนสกรีนบอลก่อนถึงแนวรับแถมยังจ่ายบอลแนวลึกได้ดีอีกด้วยครับเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับในศึกอาเซียนครับในนัดนี้ครับถือว่าเล่นโดดเด่นมากเลยทีเดียวครับสำหรับช่วยทีมชาติไทยได้เยอะมากครับสำหรับวีระเทพป้อมพันธ์ส่วนอีกคนนะครับเป็นวรชิต แปดจุดห้า ครับถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้ายิมนะครับในการสร้างสรรค์เกมรุกได้หนึ่งแอสซิสต์อีกด้วยนะครับจากการจ่ายบอลให้สุภชัยยิงสองต่อศูนย์นะครับถือว่าคุมเกมได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับวรชิตในนัดนี้ครับส่วนอีกคนครับสุภชัยใจเด็ดนะครับ แปดจุดห้า ครับซัดคมมากนะครับในจังหวะยิงให้ทีมชาติไทยขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์นะครับแถมยังมีท่าเต้นให้เราดูอีกดีๆอีกด้วยนะครับสำหรับสุภชัยครับส่วนมาที่รายชื่อตัวสำรองครับฟิลิปโรเลอร์นะครับเจ็ดคะแนนครับลงมาเสริมในตำแหน่งฟูลแบ็กมีความเร็วนะครับแล้วก็กระชากลากเลยได้หลายจังหวะนะครับส่วนปกเกล้าวานันก็ได้หกนะครับลงมาแสดงถึงความสดในแดนกลางให้เห็นนะครับอีกคนนึงเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนครับห้าคะแนนครับหาจังหวะยิงไม่ค่อยได้ครับส่วนอดิศักดิ์ไกรสอนครับในนัดนี้มีจังหวะ น้อยมากครับพิชาอุตสานะครับหกคะแนนครับได้โอกาสยิงแต่ซัดข้ามคานออกไปครับศิวกร เตียตระกูลครับห้าคะแนนครับโดนใบเหลือง ไปด้วยนะครับเกมนี้ครับนี่คือตัดเกรดทัพช้างศึกนัดเมื่อคืนที่ชนะสิงคโปร์ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับโดยรวมถือว่าเล่นผ่านครับส่วนตารางคะแนนในกลุ่ม เอ ครับทีมชาติไทยสี่นัดสิบสองแต้มนะครับอันดับสองก็สิงคโปร์สี่นัดเก้าแต้มครับอันดับสามฟิลิปปินส์สี่นัดหกแต้มครับอันดับสี่พม่าสี่นัดสามแต้มอันดับห้าติมอร์เลสเต้ครับสี่นัดศูนย์แต้มนะครับนี่คือตารางในกลุ่ม เอ ครับส่วนในกลุ่ม บี ครับอินโดนีเซียอันดับหนึ่งครับสามนัดเจ็ดแต้มนะครับอันดับสองเวียดนามครับสามนัดเจ็ดแต้มอันดับสามมาเลเซียครับสามนัดหกแต้มอันดับสี่กัมพูชาครับสามนัดสามแต้มแล้วก็สุดท้ายครับลาวครับสี่นัดศูนย์แต้มนะครับก็สำหรับกลุ่ม บี ก็มีเตะกันคืนนี้นะครับว่าทีมไหนจะได้ไปเจอกับทีมชาติไทยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ